นายสุเทพเทือกสุบรรณเคลื่อนมวลชนกปปส.ไปที่สำนักงาน TOT ไปรษณีย์และการสื่อสารแห่งประเทศไทยเชิญชวนร่วมชุมนุมใหญ่เผด็จศึกรัฐบาลค่ำวันนี้ขณะที่กกต.นัดถกกรอบเวลาเลือกตั้งใหม่คาดเร็วสุด 20 กรกฎาคมนี้โดยรักษาการนายกรัฐมนตรียืนยันร่วมหารือด้วย ตำรวจสภ.พานสกัดจับรถทัวร์โดยสารสายเชียงรายกรุงเทพพร้อมรวบผู้โดยสารกับเด็กรถรวม2คนหลังสืบพบว่าเป็นคนนำยาบ้าซุกซ่อนมากับรถเจ้าหน้าที่ค้นพบยาบ้า 500,000 เม็ดในห้องเก็บสัมภาระสารภาพนำไปส่งเอเย่นที่กรุงเทพ ระบบกรองน้ำมันไฮดรอลิกของรถเครนระเบิดน้ำมันทะลักไหลนองพื้นถนนสายสามโคกเป็นทางยาวกว่า 1 กิโลเมตรทำให้รถยนต์ที่ขับตามกันมาชนกันสนั่นรวม 11 คันมีผู้บาดเจ็บ 2 คนการจราจรติดขัดหลายกิโลเมตร ยอดผู้เสียชีวิตจากพายุทอร์นาโดหลายลูกถล่มที่สหรัฐล่าสุดอยู่ที่ 35 คนประธานาธิบดีสหรัฐประกาศพื้นที่ภัยพิบัติครั้งสำคัญในรัฐอาร์คันซอแล้ว